Interview 采访
พี่ดิว
วางโต๊ะวางโต๊ะวางโต๊ะ
ชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
จะได้ยินไหม
ชื่อเรื่องว่าอะไรนะ อะไรอ่านที่พิมพ์
You light up my life
You light up my life ไม่ได้มันจะบังมันจะบัง
我们一样高的呀。
ได้เลย
สับสนคน
You here? No,
โอ๊ย
I'm here.
รอ
พี่นิวออกมาข้างหน้าหน่อยหายไป ออกมาข้างหน้า
อาโซนถือ
You go in front of
You are the center นะ
โอเค
อ๋อนี่ร้านใช่ไหมครับ
อ่ะทุกคนขอถ่ายรูปกล้องนู้นก่อน
คนถ่ายจากล่าง
โทษทีนะคะ
导演，请看这边，好，一二三，一二三，好，然后看这边，前面。
พี่มุกเรียกด้วยนะ
不要好像远离我们。
กล้องสีเหลืองด้วยค่ะ
โอเคไหมครับจะไปแล้วเนาะ
ไปไหนร้านค้าไปไหน
มาถามให้นี่ไง
โอเค
อ่ะถามก่อนเนาะ
พี่โยค่ะพูดถึงโปรเจกต์
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะขอกล้องนี้หน่อย
จะถาม
เดี๋ยวขอสามก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเดียวเนาะ
โอเคพี่โยค่ะพูดถึงโปรเจกต์วันนี้นะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรบ้าง
จริงๆโปรนี้โปรนี้ว่ะจริงๆโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบทางจีนติดต่อมา แล้วเราก็รู้สึกว่า เออมันน่าสนใจดีแล้วก็เจอเนี่ยเด็กๆที่เป็นนักแสดงจีนก็เลย สนใจทำเรื่องนี้แล้วก็เลยเนี่ยลงมือมาทำเรื่องนี้กันครับ
วันนี้เลิกดีบวงสรวงแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ครับเลิกดีเป็นที่บอกเลิกว่าวันนี้เป็นอะไร
งงไหม
ครับผมก็วันนี้เลิกดีครับก็เลยเปิดกล้องบวงสรวงไปครับผมแต่ว่าตอนนี้เราถ่ายกันไประยะหนึ่งละใกล้ปิดกล้องแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศในกอง
บรรยากาศเอาจริงๆสนุกกว่าที่คิด คือตอนแรกคิดว่าเฮ้ยทำงานกับจีนเราเคยแบบได้ยินมาเยอะแบบเฮ้ยจีนจะแบบเฮ้ยแต่กลายเป็นว่าไม่ใช่เลยอะไม่ใช่อย่างที่เราเคยได้ยิน
กลายเป็นคนไทยเรื่องมากเลย
กลายเป็นคนไทยเออไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
คือนักแสดงจีนน่ารักมากน่ารักมากแล้วเรารู้สึกว่า ทำงานไม่ได้ต่างจากคนไทยเลยครับ มีความน่ารักกว่าด้วยซ้ำคือเขาจะคอยมาถามอย่างสองคนเนี้ยพระเอกนางเอกจะเล่นกันเยอะใช่ไหมครับเขาจะชอบมาถามว่า ดีหรือยังดีหรือยัง
อืม
ต้องปรับตรงไหนคอมเมนต์หน่อย แล้วเวลาเราแบบคอมเมนต์คนหนึ่งคนใช่ไหมครับอีกคนเราไม่ได้คอมเมนต์เขาแบบแล้วฉันล่ะไม่คอมเมนต์ฉันหรออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความน่ารักแล้วความแบบเขาเล่นกันตลอดเวลาเรารู้สึกว่า happy กันในการทำงานครับ
อืมการสื่อสารอะไรไม่ได้มีปัญหาเนาะภาษาในกองว่ามันมีหลายภาษามากเลยในกอง
ใช่ใช่ครับ ตอนนี้ก็พูดไทยคำอังกฤษคำจีนคำ แต่ว่าสื่อสารง่ายเพราะว่ามีล่ามอยู่ที่กองคอยช่วยอยู่ครับ แล้วก็เด็กๆเองคนจีนเองก็แบบ ฝึกเรียนภาษาไทยเยอะเหมือนกัน
มาถึงนักแสดงแต่ละท่านบ้างค่ะแบบเป็นยังไงบ้างคะร่วมงานกัน
บูเบอร์ เป็นยังไงบ้างร่วมงาน
How you feel?
怎么样？就是在泰国拍剧，你感觉怎么样？
就是会比在国内拍戏轻松很多很多，然后开心很多很多。导演就像朋友一样，在国内拍戏导演会比较严，但是在这里导演就像家人和朋友一样。
เออ เขาบอกว่ามันแบบว่าผ่อนคลายแล้วก็สบายกว่าที่จีนแล้วก็แบบว่า ร่วมกับแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยที่จีนนะคือแบบผู้กำกับจะแบบเข้มงวดมากทุกอย่างขึง
ต่อไป
大家的感受都是一样的，就是在泰国拍戏的话，氛围特别的轻松，所有的人都非常的友好，和我们在国内有比较大的区别。国内的剧组的话，大多数可能还是比较沉闷的、严谨的风格居多。
เขาบอกว่าเหมือนกับทุกคนนั่นแหละที่เนี่ยมันผ่อนคลายกว่า ใช่คือบรรยากาศที่จีนมันจะแบบไม่ได้แบบสนุกขนาดนี้
ทำไมอ่ะ
โอเคนี่อ๋อก็
เอาล่าแปลด้วย
ภาษาจีนภาษาจีนแปล
ภาษา ต้องภาษาจีนเหรอ
อะไรอะไร
อ๋อ no
อะไร
ก็สำหรับย่านะคะตอนแรกคือเครียดมากเพราะเรารู้สึกว่าซีนแรกที่เราถ่ายคิวแรกที่เจอก็ถ่ายทั้งหมดวันนั้นอ่ะมี20มี20ซีนย่าถ่ายไปแล้วทั้งหมด18ซีนมีย่าวันนั้นแล้วรู้สึกว่าตัวเองอะเครียดมากแล้วก็เหมือนไม่ได้คุยกับฟินแล้วก็ตัวเองก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ จนถึงแบบพอถ่ายไปใกล้ๆเรื่อยๆรู้สึกว่าเออมันแบบสนุกมากๆแล้วได้เรียนทั้งภาษาไทยได้เรียนภาษาไทยด้วย
ภาษาไทย
ได้เรียนภาษาไทยเพิ่มได้เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ได้เรียนภาษาจีนแล้วก็เหมือนได้ฝึก skill เพราะว่าทุกคนอ่ะเก่งมากๆเวลาเข้าแล้วแบบทำให้เออเราก็ push ตัวเองในด้าน acting ขึ้นมาด้วยค่ะแปลไหมเออจีน ต้องแปลจีนไหม เออโอเค
มี
มินโน
มีใคร
speak ไทยนะ
ไทยเลย
ก็เขาบอกว่า
อ่า
คือแบบว่า
没有没有，就是我觉得其实，在泰国这段时间工作当中，最开心的是，因为能跟 Wabi Sabi 合作，我觉得 Wabi Sabi 是像我在泰国的另一个家一样，整个公司和团队营造出让我感觉到很温馨，像回到家的一样的感觉。所以尽管是在异国他乡，但是也能够体验到家的温暖。很感谢 Wabi Sabi，也很感谢皮妞。
อืม
เขาบอกว่าเป็นเรื่อง
อืม
จริงๆนะ
พยักหน้าเลย
โชคดีที่ได้ร่วมงานกับวาบิซาบิคือวาบิซาบิอยู่ที่นั่นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของเขาเลยซึ่งแบบไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไปทำงานต่างประเทศเลยคือมันอบอุ่นมากเขาก็รู้สึกขอบคุณพี่นิวแล้วก็ทีมงาน
อืม
รักนะคะ
อ่า ผมรักคุณ
วินเซนต์
其实我想说的跟大牙，然后还有ChenWen其实就比较像，因为我也是感觉在这边工作环境是一个非常放松、非常开心的一个环境，然后并且其实就是第一次跟牛导合作，然后就感觉这个公司其实首先是牛导了，然后还有就是整个公司所有的工作人员，大家在一起都是这种非常开心快乐，然后像朋友一样的这种相处方式，会让我觉得特别放松、开心、愉快。
เขาบอกเขาก็คล้ายๆกับหูข้าวฟันแล้วก็เฉินด้วยก็คือแบบบรรยากาศมันผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกว่าทีมงานทุกคนโดยเฉพาะพี่นิวอะแบบผ่อนแบบ happy กันมากแล้วก็ทำงานแบบไม่มีการกดดันเลยทำให้เขาแบบวางใจ
而且我觉得我一定会一直记住这段经历，对我来说是一个特别温暖、特别开心，然后并且我觉得剧组里很多人也会让我
对
对记住的。
เขาบอกเขาจะจดจำช่วงเวลาตรงนี้เอาไว้แล้วก็จดจำทุกๆคนเพราะว่าทำให้เขาแบบเกิดประทับใจ
คาดว่าจะอยู่ถ่ายทำกันนานสักเท่าไหร่ครับพี่นิวเรื่องนี้
ไม่ได้หัวใจใคร
ก็ week 2 week เนี้ยครับก็คือต้องเล่นติดละเพราะว่านักแสดงจีนมากันตั้งแต่แบบธันวามากันนานแล้วอะครับก็เลยแบบสงสารเขาปล่อยกลับบ้านปล่อยกลับบ้านเดี๋ยวเหลืออีกสองคน
คุณด้านหลังล่ะคะ
อ๋อ
เอ้ยอะไร
วิน
ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับผมเพราะแบบด้วยความที่ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้อยู่แล้ว ภาษาไทยก็งงๆพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วเจอจีนเขาอีกก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาแต่ก็พูดแบบงูปลาปลาไปอะฮะก็แบบเป็นศัพท์แบบง่ายๆ ก็แบบเออพอรู้เรื่องกันอยู่ เรารู้สึกว่าตอนแรกเรากดดันมากเพราะแบบเราไม่รู้จะต่อบทกับเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดจีนมาเราพูดไทยกลับอย่างเงี้ยก็เลยยากแต่พอเจอจริงๆคือแบบไม่ยากเลยเขาแบบพยายามจะสื่อสารกับเราแล้วพยายามเรียนรู้กันละกันคือว่ามันทำงานง่ายแล้วแบบนักแสดงทุกคนน่ารักทีมงานทุกคนน่ารักมากจริง
บทบาทล่ะครับบุญบทบาทบุญเป็นไงคะเรื่องนี้
อ๋อบทบาทบุญเป็นนักบาสเกตบอลครับผมชื่อเต๋อเต๋อแต่เล่นบาสไม่เป็นเลย ที่เห็นในฉากก็คือแบบถ่ายประมาณ10 take กว่าจะได้อย่างนั้นเนี่ยพูดความจริงหมดแล้ว
ถามความรู้สึกอเล็กซ์บ้างค่ะ
อะไร
我这一次来到泰国，然后拍摄这个剧的时候，其实是遇到了泰国的导演皮นิว，然后和大家瓦比萨比的大家的朋友们，其实都感觉到非常的温馨。然后在整个剧拍摄过程中，然后跟每个工作人员，我觉得对我们和对我也非常的就是温暖。
大声一点，
然后
大声一点。没关系，
然后这次来泰国之后，也学习到了很多新的泰语的单词，然后觉得非常的新鲜。
อ่ะพี่บุญแปล
อ่ะพี่บุญแปล
พี่บุญเร็ว
ก็วันนี้มีความสุขมาก
ได้เหรอ
ติวติว
เขาบอกว่าการที่ได้มาถ่ายทำที่ไทยในครั้งนี้นะคะ ก็ได้ทำงานกับวาบีซาบิเนาะแล้วก็มีผู้กำกับทั้งสองท่านพี่นิวแล้วก็พ่อเต่าก็รู้สึกว่าได้รับความอบอุ่นเป็นอย่างมากแล้วเขาก็ได้เรียนภาษาไทยเยอะมาก
อยู่ไทยตั้งแต่ธันวาเลย
ใช่
แต่ละคนประทับใจอะไรเมืองไทยบ้างคะ
那你们在泰国有什么好印象？
好印象。
ผู้กำกับจีน
ผู้กำกับจีน
ผู้กำกับจีนยังไม่ได้ตอบ
ผู้กำกับ
刚才那个
รู้สึกยังไงประทับใจอะไรแบบเมืองไทยในการร่วมงานกับวาบีซาบิเอาทีเดียวเลย
跟瓦比萨比合作的时候，你感觉
哦，我觉得跟瓦比萨比合作特别的开心。中国与泰国的拍摄剧组就是各有不同，然后是在瓦比萨比这边剧组摄制组给我教会了我很多，就是剧组里欢乐的时间，比如说，告诉演员放松最重要，而不是就压力，然后压力使人就是紧张，所以在泰国剧组崇尚的环境就是欢乐开心，所以在这儿学习到了很多，就是在剧组放松这回事儿，然后也受到了很多皮妞的关照，还有帮助，然后在摄制过程中很开心。
การที่ได้มาทำงานร่วมกับพี่นิวกับวาบิซาบิในครั้งนี้ก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายเลยค่ะ คือการทำงานของจีนแล้วก็ทางไทยเนี่ยเขาจะแตกต่างกันค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าพอเรามาอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะมาเป็นผู้กำกับที่นี่ก็รู้แล้วว่าการทำงานแบบผ่อนคลายเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันดียังไง เพราะว่าเมื่อก่อนที่เขาทำงานที่จีนก็จะเป็นแบบเข้มงวดแล้วก็รู้สึกว่าการทำงานที่นี่รู้สึก happy มากค่ะ
มีโอกาสจะกลับมาร่วมงานอีกไหมคะ
以后还会有机会跟
มีโอกาส
跟พี่นิว合作
哦，这个肯定的，就我们经常拍摄期间都会聊起来，说皮妞我们一定要再合作，然后因为我们在一起合作的特别开心，然后皮妞说嗯 OK，我们可能还会策划之后一系列的
อยากได้
计划。
เขาบอกว่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าก็ตอนที่ถ่ายทำก็คุยกับพี่นิวอยู่ตลอดว่าเราจะมาทำงานร่วมกันอีกในอนาคต แล้วก็คิดว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกแน่นอนค่ะ
คาดหวังกับกระแสซีรีส์เรื่องนี้ที่เมืองไทยยังไงบ้าง
你
อะไรนะ
คาดหวังกับกระแส
ถามร่วมกับ就是你觉得泰国对这部剧的希望是多少多
希望
对
100%
100%
อ๋อ
อะไร
สู้ๆสู้ คำถามอะไรอีกไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวฝากหน่อยค่ะจะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับพี่นิว
โอ้
什么时候可以播放？
什么时候可以播放？
เมื่อไหร่
ประมาณกันยาแต่ว่ามันจะฉายที่จีนก่อน
然后他要教我。
อ่ะโอเค
This year.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ You Light Up My Life Again นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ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 โอเคสำหรับเรื่องซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็สามารถติดตามได้ช่วงประมาณปลายปีครับจะเริ่มฉายที่จีนก่อนตั้งแต่เดือนกันยายนครับผมแล้วก็น่าจะเข้ามาฉายที่ไทยเร็วนี้เหมือนกันครับ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ Insert ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
วิดีโอ
สัมภาษณ์คนจีน
เราตั้งแต่กล้องนี้
เออสัมภาษณ์คนจีนเลย
วิดีโอวิดีโอ
Say hello.
Hi.
โอเคนะโอเคนะ
โอเค
แล้วก็คนนั้นใช่ปะ
นี่
Yeah.
แล้วก็อันนี้นะคะ
Zero right?
Yeah.
Yellow. Okay.
Yellow.
โอเคค่ะ
ข้างล่างค่ะ
Small.
还可以说 three
啊
可以说 sorry。
You can ดุกดิกนะ You can ดุกดิกนะ
สองสาม
เอาวงพี่พี่พี่จอยเลยกล้องเข้าข้างล่างค่ะ
กล้องข้างหน้าครับอ่านี่
前面的相机
อะไร
พี่จอย
พี่โจน่ารักพี่โจคนสวย
พี่จอยต้องเอาเข้าเอวแล้วนะตอนนี้ยังไม่พอตอนนี้ยังไม่พอแล้วเต็ม
โอเค
โอเคโอเคครับผมเรียบร้อยเนาะ
ขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะ
ภาพนิ่ง photo photo photo
กล้องนี้ค่ะ อันนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ
黄色的。
โอเคค่ะ
กล้องนี้นะคะ
这个就黑色的，全是黑色。